สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัว วันนี้นะครับเสือเอามีด ขวัญใจนะครับชาวสวนลำไยลำพูนเชียงใหม่นะครับหรือผู้ที่ชื่นชอบในการฝัด ฟันต้นไม้นะครับผมแต่งกิ่งต้นไม้โดยมีดที่มีลักษณะยาวและน้ำหนักเบานะครับผม เหมาะสำหรับการฟันนะครับแต่งกิ่งนะครับ ทำให้ผู้ที่ใช้งานนะครับไม่เมื่อยล้านะครับเหมือนมีดที่หนักนะครับผมนะครับ วันนี้มีดสร้างจากเหล็กแหนบนะครับทรงปลายดาบ และก็ทรงต่างๆนะครับผม มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ สวะ คมมากเลยครับ เล่มที่สองครับ สวะ สวยงามมากเลยนะครับ เล่มที่สามครับปลายดาบนะครับ เล่มที่สี่ครับผมปลายดาบยาวเลยนะครับถึงสิบสามนิ้วกว่านะครับ คมจัดมากเลยนะครับ ฟันได้สบายเลยนะครับ เล่มที่ห้าปลายแหลมนะครับ เล่มที่หกปลายแหลมนะครับ หนึ่งถึงหกนะครับราคาจับต้องได้เพียงแปดร้อยบาทนะครับ เล่มที่เจ็ดสิบสี่นิ้วปลายดาบนะครับผมหลังตรงยาวมากเลยนะครับ สวับ อย่าจ้องนานเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมรีบเลยนะครับ เล่มที่แปดนะครับผม มีดแทงคอหมูครับผม แหลมเฉียดเลยนะครับผมแทงคอหมูนะครับฟันไม้ได้นะครับตัดสิ่งได้นะครับซอยหยวกกล้วยได้นะครับ ก่อนจะแทงก็ซอยหยวกก่อนนะครับผมเลี้ยงมันก่อนนะครับ คมจัดมากเลยนะครับผม ลูบเล่นไม่ได้นะครับลูบแล้วได้เลือดเลยนะครับผม เล่มสุดท้ายยาวถึงสิบห้านิ้วนะครับผม เป็นปลายดาบนะครับผม คมจัดมากเลยนะครับ ซุบ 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 สวับ มีเก็บตกนะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับเป็นเหล็ก skd สิบเอ็ด นะครับหรือว่า High Speed นะครับผมเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ ยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับผม สันอยู่ที่ห้ามิลกว้างที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม สองพันเจ็ด นะครับเล่มนี้ สองพันเจ็ด พร้อมฝักนะครับเป็น พี วี ซี นะครับ เล่มเจ็ดถึงเล่มเก้านะครับ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับผม ส่วนตัวนี้ สองพันเจ็ด นะครับผม นะครับเป็นมีดออกมาเชเต้นะครับยาวสิบสองนิ้วกว้างหนึ่งนิ้วหกหุนสันหกมิลนะครับผมเป็นมีดที่ออกแบบสำหรับการฟันโดยเฉพาะนะครับผม เล่มที่สองเป็นมีดปลายดาบนะครับผม กว้างอยู่ สิบสองจุดสอง คมกว้างหนึ่งนิ้วสามหุนสันห้ามิลนะครับผมก็เป็นปลายดาบไทยนะครับผม เล่มที่สามนะครับยาวมาอีกนิดหนึ่งนะครับ สิบสามนิ้วหนึ่งหุนกว้าง หนึ่งจุดสี่ สันหกมิล นะครับ เป็นปลายดาบนะครับ เล่มที่สี่ก็เป็นปลายดาบเช่นกันครับ สิบสามนิ้วสองหุน นะครับกว้างหนึ่งนิ้วสามหุนสันห้ามิลนะครับผมเป็นมีดที่ออกแบบมาสำหรับการฟันกิ่งไม้โดยเฉพาะกิ่งลำไยกิ่งมะม่วงโดยเฉพาะนะครับ เป็นการตัดตอนและผู้ที่ฟันนะครับก็สามารถฟันในระยะเวลาที่นานโดยไม่เมื่อยล้านะครับด้วยน้ำหนักมีดที่ไม่หนักเกินไป นะครับผม เล่มที่ห้าเป็นปลายแหลมนะครับ ออกแบบมาการฟันนะครับ แม้กระทั่งนะครับการซอยนะครับ หยวกกล้วยนะครับใช้เป็นอาหารของหมูนะครับผมตามวัดต่างๆนะครับ คมก็จะโค้งหน่อยนะครับและปลายก็จะเชิดนิดๆฟันไม้ได้สบายเลยนะครับผม นะครับเล่มที่ห้าเล่มที่หกเหมือนกันนะครับเล่มที่ห้านี่ อยู่ที่ สิบสามนิ้วสี่หนนะครับกว้าง หนึ่งจุดสาม ยาวห้าเอ่อสันห้ามิลนะครับ เล่มที่หก สิบสามนิ้วสี่หุน นะครับผมยาว กว้างหนึ่งนิ้วสามหุนสันห้ามิลนะครับ เล่มที่เจ็ดนะครับผมเป็นดาบเลยนะครับสิบสี่นิ้ว นะครับผมสิบสี่นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดสี่ สันสี่มิลนะครับผม เล่มที่แปดเป็นแทงคอหมูนะครับผม ปลายเล็กนะครับ สี่นิ้วสองหุนสิบสี่นิ้วสองหุนกว้าง หนึ่งจุดสาม สันหกมิลนะครับผมเล่มสุดท้ายสิบห้านิ้วนะครับผม กว้าง หนึ่งจุดสาม สันห้ามิลนะครับเป็นมีดที่ยาวใหญ่ นะครับผม หนึ่งถึงหก นะครับผม หนึ่งถึงหก ราคาแปดร้อยบาทนะครับผม เจ็ด แปด เก้า นะครับราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับทั้งหมดนะครับสร้างมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นมีดที่ออกแบบสำหรับการฟันโดยเฉพาะนะครับผมโดยเฉพาะพันน้ำนะครับผมเป็นมีดน้ำหนักเบานะครับใช้งาน ในระยะเวลาที่นานได้ไม่ล้านะครับ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เย้